สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ รวมถึงคนรักรถไฟนะครับ วันนี้พาชมโรงจักรธน มาถึงก็เจอกับหัวรถจักรกำลังวิ่งเข้าสู่โรงหัวรถจักรเลยนะครับ การทำงานของหัวรถจักรกันแบบระยะกระชั้นชิดอย่างนี้เลยครับ บรรยากาศจริงสถานที่จริงจากโรงรถจักรรถไฟธนบุรีหรือสถานี Bangkok น้อยเก่านะครับ วันนี้ฟ้าค่อนข้างจะมืดครึ้มนะครับ เสี่ยงต่อการฝนตกมากนะครับ แต่ก็ยังสามารถถ่ายบรรยากาศให้ชมกันได้แบบนี้ครับ โอ้โหพ่นควันยิ่งกว่ารถจักรไอ้น้ำอีกครับ สุดยอดไปเลย ต้องบอกว่าเสียงเครื่องจักรหัวรถไฟนี้มันช่างไพเราะจริงๆครับ เป็นบรรยากาศย้อนยุคแบบเรโทรที่หาชมได้ไม่ง่ายนะครับ บอกเลยนะครับ เรียกว่าองค์ประกอบเหมาะกับการถ่ายคลิปที่สุดเลยครับ หัวรถจักรสองหัวกำลังเคลื่อนขบวนออกจากลงจากธนบุรีไปแล้วนะครับ มีเจ้าถิ่นออกมารอต้อนรับซะด้วยนะครับสามตัวทีเดียวเชียว เดี๋ยวชาพาไปชมกันด้านในนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับโรงรถจักรแห่งนี้นะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงสักทีนะครับโรงหัวรถจักรธนบุรีนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกับหัวรถจักรรถไฟไอ้น้ำสองหัวที่ยังเหลืออยู่ในประเทศไทยในเวลานี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าหัวรถจักรที่ใช้วิ่งจริงๆที่เป็นรถจักรไอน้ำของจริงเนี่ยมีแค่สองหัวเท่านั้นนะครับ หัวนี้คือหนึ่งหนึ่งในนั้นนะครับ สองหัวนี้จะเอาไว้ใช้วิ่งแค่ปีละหนนะครับในงานสะพานแม่น้ำแควครับ ส่วนรถไฟอีกหลายหัวที่เอามาวิ่งช่วงงานสำคัญต่างๆนั้นน่ะจะเป็นหัวรถจักรที่ดัดแปลงเครื่องแล้วนะพามาชมสภาพหัวรถจักรที่ผ่านการบำรุงรักษาแล้วก็เก็บไว้อย่างดีนะครับที่โรงหัวรถจักรธนบุรีนะครับ หัวนี้คือหัวรถจักรเจ็ดหนึ่งสามนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องแบบดั้งเดิมเลยนะครับ ช่วงที่เขาเอาออกมาวิ่งปีละหนก็จะเป็นช่วงสะพานข้ามแม่น้ำแควน่าจะเป็นช่วงปลายๆปีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่คือสภาพด้านหลังของหัวรถจักรเจ็ดหนึ่งสามนะครับที่เป็นหัวรถจักรไอน้ำโบราณของจริงที่ยังวิ่งได้อยู่จริงๆนะครับ รถจักรไอน้ำของจริงเขาจะใช้ฟืนนะครับ เป็น เชื้อเพลิงนะครับอย่างที่เห็นนะครับ รถจักรไอน้ำของแท้ๆเลยนะครับใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็มีไอน้ำออกมานะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้มีการวิ่งนะครับก็เลยอาจจะยังไม่ได้เคลียร์ความเรียบร้อยอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นความคลาสสิกครับ วิวจากบนหัวรถจักรนะครับ พามาชมความ unseen แบบที่หาให้ชมไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับ ทางเข้าจะค่อนข้างเฉอะแฉะนิดนึงนะครับผมก็เลยขอความ ขอไม่เข้าไปเลยนะครับ หัวรถจักรไอ้น้ำอีกหัวหนึ่งที่ยังวิ่งได้อยู่จริงๆแล้วก็ใช้ฟืนจริงๆนะครับก็คือหัวรถจักรขบวนนี้ครับ หัวรถจักรขบวนนี้ชื่อว่าหัวรถจักรเจ็ดหนึ่งห้านะครับจะเป็นเจ็ดหนึ่งสามกับเจ็ดหนึ่งห้านะครับที่ยังเป็นรถจักรไอ้น้ำจริงๆอยู่ครับ ทั้งสองขบวนถูกจอดอยู่ที่โรงจักรธนบุรีนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ขบวนด้านซ้ายนะครับ ขึ้นมาลองนั่งที่ตำแหน่งคนขับหัวรถจักรเจ็ดหนึ่งห้าดูนะครับ บรรยากาศได้แบบโคตรของโคตรคลาสสิกครับ ด้านหลังตู้เจ็ดเอ่อด้านหลังเจ็ดหนึ่งห้าก็จะมีที่ขนสัมภาระนะครับเป็นเชื้อเพลิงก็เป็นฟืนนะครับ บรรยากาศบนขบวนรถนะครับ นี่จะเป็นห้องเครื่องของเจ็ดหนึ่งห้านะครับ ชมกันแบบชัดๆไปเลย นั่งอีกด้านของคนขับนะครับ จะนั่งซ้ายนั่งขวานะครับคอยเติมฟืนกันนะครับ บอกตรงๆว่าตื่นเต้นมากครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าอยู่เมืองนอกนะครับก็ต้องอยู่ในมิวเซียมอย่างเดียวนะครับ เอาจริงๆต้องบอกว่าที่นี่เป็นแบบเป็นอะไรที่ unseen มากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ห่วงห้ามเลยนะครับ สามารถเข้ามาชมได้ไม่เสียตังค์ด้วยครับ การได้เข้ามาชมหัวรถจักรโบราณที่ยังวิ่งได้อยู่จริงๆในเวลานี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบสุโก้ยมากนะครับ ส่วนเก้าห้าสามคันนี้น่าจะอยู่ในสภาพที่อาจจะวิ่งไม่ได้แล้วนะครับหรือไม่แน่ใจว่ากำลังซ่อมอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ นี่คือด้านหลังนะครับ นี่น่าจะเป็นรถไฟแปซิฟิกนะครับแปดห้าศูนย์นะครับที่จะเอาออกไปวิ่งออกงานในช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับคิดว่า ก็จะมีรถบรรทุกน้ำผสมสารเคมีนะครับสำหรับเติมหัวรถจักรไอน้ำที่เป็นเครื่องดัดแปลงนะครับแปดห้าศูนย์กับแปดสองสี่นะครับจะเป็นขบวนที่นำในงานวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ เห็นไหมครับโครงหัวรถจักร ชมบรรยากาศจากสถานที่จริงกันเลยนะครับกับความคลาสสิกของรถไฟไทยครับ ช่างเป็นอะไรที่สวยงามจริงๆครับให้ภาพบรรยายแล้วกันนะครับ Unseen แบบสุดๆเลยครับ ชมด้านหลังหัวรถจักรกันบ้างนะครับ มาชมกันต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถจักรบำรุงทางนะครับซึ่งหาชมไม่ได้ง่ายๆครับ ด้านหลังจะเป็นรถอัดหินนะครับ เขายืมมาใช้ในช่วงบำรุงเส้นทางแถวนี้อยู่นะครับ ช่องเบิ้ลเครื่องนะครับ ถ่ายรถไฟมาสองขบวนเรียบร้อยแล้วครับก็จะพามาชมด้านในกันต่อนะครับที่ยังถ่ายไม่ครบนะครับ ให้ฟังเสียงของภายในโรงรถจักรธนบุรีกันเลยนะครับเอาแบบเสียงจริงๆกันไปเลยครับ เสียงอาจจะดังไปเล็กน้อยนะครับแต่ให้ชมบรรยากาศแล้วก็ฟังบรรยากาศของสถานที่จริงๆนะครับ นี่จะเป็นขบวนรถจักรแปดสองสี่ที่จะใช้ลากในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ เป็นขบวนที่ดัดแปลงแล้วนะครับ ก็น่าจะอยู่ในระหว่างขัดสีฉวีวรรณแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยนะครับก่อนจะนำไปวิ่งจริงนะครับ ดูการทำงานของพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับในโรงรถจักรธนบุรีครับ ด้านข้างก็จะเป็นอาคารคลังพัสดุนะครับก็จะคล้ายๆกับ โรงเก็บอุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับ รถจักรแปดห้าศูนย์ก็ถูกดูแลรักษาแล้วก็ทำความสะอาดอย่างดีก่อนที่จะนำมาวิ่งนะครับ ด้านหลังจะเป็นโรงซ่อมรถพ่วงนะครับไปชมกันไหมเอ่ยอยากชมกันไหมครับ ได้ข่าวว่าเมื่อวานเขาไปซ้อมวิ่งมาแล้วนะครับสำหรับแปดห้าศูนย์กับแปดสองสี่นะครับ เสียดายไม่ได้ไปถ่าย ที่ทำการของสารวัตรอยู่ตรงนี้นะครับส่วนสารวัตรอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดูไหมครับ ด้านในก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วล่ะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกด้านกันดีกว่านะครับ โรงซ่อมธนบุรีก็ถือว่าไม่ไม่ใช่โรงงานที่ใหญ่ ไม่สามารถเก็บภาพมุมสูงให้ชมได้นะครับก็จะชมภาพจากด้านข้างแล้วกันนะครับ มาเก็บ อีกรอบ
เนี่ยไหลมาเลยไหลแบบนี้พี่ไหลมาเลย ไหลมาพี่ไหลมาแบบนี้พี่ไหล
จากกำลังนำ ถอยหลังนะครับ จะพาไปชมจุดอื่นกันต่อแล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะเรโทรไปกว่านี้แล้วล่ะครับทุกท่าน เก็บภาพบรรยากาศของความคลาสสิกและก็ความเรโทรมาฝากกันนะครับ ด้านหน้าจะเห็นว่าจะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับ โรงรถจักรธนบุรีจะหันหน้าออกไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ฝั่งโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ขอปิดท้ายคลิปไว้ด้วยมุมมุมนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่รับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันได้เต็มที่นะครับ